อย่างนี้
อย่างของวัดทางเรือเนี่ยโชคดีที่พระอาจารย์เป็นพระเกจิอาจารย์ที่สามารถจะสร้างวัตถุมงคลเสกเป่าวัตถุมงคลมีลูกศิษย์ลูกหามาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ทำอะไรให้ลูกศิษย์ลูกหาบ้างตอนเนี้ยฮะ
โอ้ตอนนี้ ได้โอ้โหทุกอย่างอะโยมทุกเนี้ย
ทุกอย่างเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชื่อเสียงพระอาจารย์ก็เป็นที่รู้จักเยอะก็มีอาบน้ำมนต์แทบทุกวันนะนะน้ำมนต์เนี่ย
อ่าทุกวันวันวันนี้ก็เกือบยี่สิบตั้งแต่เช้าเลย
อ่าฮะ ตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงยันมืดอ่ะ
โอ้ก็มาอาบน้ำมนต์กันตลอด
ใช่อาบน้ำมนต์ลงนะ
นะ อืม
ลงนะแล้วก็เออ สารพัดปรึกษาสารพัด
อืมฮะ
เรื่องยศเรื่องตำแหน่งเรื่องนู่นเรื่องนี่สอบนู่นจะได้ไม่ได้สารพัดโยมมันก็เป็นขวัญกำลังใจคนน่ะ
โอ้ เป็นขวัญกำลังใจให้กับเขา
ที่มาหาเราคิดว่ามาแล้วสำเร็จ
อืม อ่าฮะ
อืม
อืม
มาแล้วสำเร็จมาแล้วเขาบอกมีโชคมีลาภเขาก็เลยมา
อืม ประสบความสำเร็จแต่ส่วนใหญ่ก็จะมาซ้ำๆซ้ำๆนะ
เขาก็ประสบความสำเร็จ ครับใช่
ใช่ไหม อ่าเพราะว่าเขาประสบ
เขาเขาเขาก็จะมาซ้ำแล้วก็จะพามา ก็จะพาพวกมาอีก
อ๋อ อ๋อ
เขาซ้ำและพาพวกมาอีก
อ๋อ บางคนนี่ถึงขนาดว่ามานั่งเฝ้าพระอาจารย์เลยใช่ไหม
โอ้หลายหลายคน
นะ โยมที่เป็นที่เป็นเอ่อพ่อบ้านเงี้ย
ครับ
มานั่งเฝ้าพระอาจารย์เลย
เออ
นะทำไมเขาเขาอยากจะออกมาเหรอฮะพระอาจารย์หรือไงไม่อยากอยู่บ้าน
เออ บางทีเขาก็เขาก็เขาก็พวกนี้มันมีความสุขอย่างหนึ่งอะ
ครับ
ได้มาวัดได้มาเจอเราได้มาดูนะมันมันมีความสุขของเขาอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ เหรอฮะ
มาที่มานะ
อ่าฮะเห็นบางคนบอกว่าโอ้โหอาบน้ำมนต์เนี่ยอาบกันถี่ยิบเลยคนเดียวนะเดี๋ยวก็อาบเดี๋ยวก็อาบอย่างนั้นเลยเหรอพระอาจารย์ทำไมอ่ะ
เขาเป็นความความสุขทางใจเขาเขาว่าอาบไปกลับไปมันดี
เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่บางคนบางคนอาบไปมีหลายคนนะ
อ่าฮะ
อาบไปก็กลับไปก็ไปถูกหวย
โอ
ห้ลายคนแล้วก็บอกเพื่อนต่อก็มาอาบกันอีก
มันจำเป็นไหมที่ว่าจะต้องอาบบ่อยๆหรือว่าอะไรยังไงฮะ
ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นหรอก
เออ
แต่คนน่ะเขาชอบอ่ะ
โอ้
เขาชอบเหมือนเราชอบกินข้าวนี่เขาก็จะมาบ่อยทำบ่อย
อืม คือคือคือพูดง่ายๆอาบเองไม่ได้อยากให้พระอาบว่างั้นเถอะ
บางทีเรามาเราแกล้งเอ้าน้ำบ้านแพงหรือไง
อ่า <laughs> นะอ่าก็พระอาจารย์ก็ทำพิธีให้นะ
ทำให้ครับ
แล้วมันต้องเสียเงินเสียทองไหมพระอาจารย์
มาอ่าตอนตอนตอนนี้สมัยก่อนก็ไม่เรียกร้องอะไร
ครับ
สมัยก่อนไม่เรียกแล้วแต่จะหยอดใส่ตู้ไม่หยอดก็ไม่ว่า
อ่าฮะ ครับ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ใครจะมาอาบน้ำมนต์ลงนะก็คือหนึ่งก็
ครับ อืม
ขอเป็นเครื่องดื่มหนึ่งแพ็ค
ครับอืม
เครื่องดื่มหนึ่งแพ็ค
ครับ
ถามว่าเครื่องดื่มหนึ่งแพ็คเอามาทำอะไรเครื่องดื่มหนึ่งแพ็คนั้นเอามาเลี้ยงพระทำงาน
อืม โอ้
และช่างที่ผมช่างที่ผมให้ทำงาน
ครับอืม
เอามาเลี้ยง
อืม
ส่วนเงินที่เราจะทำบุญเป็นค่าครูแล้วแต่ว่าจะใส่ยี่สิบบาทสามสิบบาทไม่เคยกำหนดไม่เคยดูไม่เคยสนใจ
ไม่ได้เรียกร้อง
ไม่เรียกร้องโยมจะใส่บาทหนึ่งก็ได้เพื่อให้ตัดขาดจากการอาบน้ำมนต์
อืม อืมเพราะว่าบางคนนี่บ่นเหมือนกันไปวัดบอกตู้บริจาคเยอะเลยแต่เขาไม่ยอมใส่แต่เขาไปด่าเขาไปบ่นว่าโอ้โหไปวัดไม่อยากไปเลยตู้บริจาคเยอะพระอาจารย์ของพระอาจารย์มีเยอะไหมตู้บริจาค
ก็จบ ผมก็มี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 ตู้ร่วมสร้างเมรุแล้วก็ตู้กฐิน
ครับ อืม
แต่ถ้าพอเลิกเลิกจากงานกฐินไปก็จะมีแค่ตู้สร้างเมรุ
อ๋อ
ตู้เดียวจะเช่าวัตถุมงคลก็ลงนี่
อืม อืม
จะให้ผมทำอะไรก็ลงอยู่ที่เมนนี่จะอาบน้ำมนต์ลงนะเช่าวัตถุมงคลทุกอย่างคือลงตู้สร้างเมนทุกหมด
อ๋อ จริงๆจะจะกี่ตู้ก็แล้วแต่ ก็อยู่ที่เขาอะนะ
อ่า
ไม่มีใครไปบังคับใช่ไหมว่าจะต้อง
ใช่ไม่มี
จะต้องใส่ตู้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะเขาบอกว่าการเข้าวัดเนี่ยทำไมจะต้องจะต้อง เสียเงินบ้างเพราะบอกว่านะช้าชำระหนี้สงฆ์ ทำไมต้องชำระหนี้สงฆ์
อ่าชำระหนี้สงฆ์เหมือนกันเราเราเราไปเหยียบหินอิฐหินดินทรายที่เรานั้นที่อยู่ในในวัดออกมา
อ่าฮะ
กับอีกอย่างเราเข้าห้องน้ำห้องน้ำเราใช้น้ำวัดแล้วมันก็เป็นแล้ว
อืม เออก็เป็นหนี้สงฆ์แล้ว
เรา ใช่เราเปิดไฟเราเปิดนู่นเปิดนี่ก็เป็นหนี้สงฆ์แล้ว
อืม อืม อืม
เราเหยียบเนี่ยแค่เอาแค่เดินเนี่ยแค่เดินอยู่ในวัดก็เป็นหนี้สงฆ์แล้ว
นั้นเราก็ต้องช่วย
ใช่
บริจาค
ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนในช่วงสงกรานต์ก็จะมีการก่อดีพระเจดีย์ทรายใช่ไหม
นะ อ่าฮะ
เอาทรายเข้าวัด
เอาสายเข้าวัด
เพื่อใช้หนี้สงฆ์
อือฮะ
แต่แต่ตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้มันหมดไปแล้วหมดยุคหมดสมัยหมดธรรมเนียมก็ใช้เป็นการเอาเงินตัวนี้มาเป็นการแทน
หมดยุค แทน
แทนในการชำระหนี้สงฆ์
อืมฮะ
เป็นเป็นการทำตัวนั้นแต่สมัยก่อนไม่มีไม่มีก็จะใช้เป็นเอ่อเอาทรายขนทรายเข้ามากันคนละถังสองถังเอามาทำเป็นเจดีย์ทราย
อืม อืม อืม
ขึ้นมา
อืมเขาบอกตอนเนี้ยพระอาจารย์การมาใช้ห้องน้ำวัดอะนะ ห้องน้ำวัดเนี่ยเข้าห้องน้ำวัดฉี่วัดหรือมาทำอะไรภายในวัดเนี่ยใช้ห้องน้ำอะนะ แล้วส่วนใหญ่วัดต่างๆเนี่ยพระเป็นพระเป็นผู้ล้าง บาปไหมอะพระอาจารย์คนที่ไปใช้อะ
เออมันก็อยู่ดูอยู่ด้วยจิตจิตและเจตนา
เพราะว่าผมไปดูบางวัดเนี่ยพระกำลังเอาไม้ขัด โถส้วมอยู่เลย นะตรงนี้เนี่ยโยมก็ไปใช้เป็นผู้หญิงบ้างเป็นเด็กบ้างคนนะคนผู้ชายบ้าง
ต้องดูถ้าพระเขาไม่ถือไม่เป็นไรโยม พระพระท่านก็ได้บุญท่าน
ไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อท่านไปได้บุญท่าน
เพราะถือหนึ่งได้ได้ดูได้ได้ได้พิจารณา
อ่าฮะ
เพื่อไม่ให้เรารังเกียจ ได้พิและพิจารณาอย่างโยมก็ไม่รู้ว่าพระเป็นคนทำ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีเจตนา
อ๋อ
แต่ถ้าเรามีเจตนาเราเรารู้ด้วยเจตนาและรู้ด้วยเจตนาแล้วแกล้งอันนี้ใช่
อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหมรู้ด้วยเจตนาว่าพระเป็นคนทำแกล้ง
อืม อืมๆ
ได้แต่ที่นี่ถ้าเราไม่รู้ด้วยเจตนาไม่มีไม่มีความผิด
ครับ อือ ๆ
เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าว่าบางวัดจ้างหรือบางวัดไม่จ้าง
อ๋อ ฮะๆ
เราก็ไม่รู้
เอาอย่างของวัดเรานี่ยังไงอะครับพระอาจารย์
วัดเราบางทีก็พระบางทีก็โยม
บางทีก็พระ บางทีก็โยม
ใช่
อะฮะๆ
เพราะว่าเราไม่แน่นอน
ครับ
ครับบางทีพระบางทีอย่างข้างหน้าก็บางทีก็โยมมาช่วย
อืม
บางทีก็เราก็ให้พระไปดู
อืม
มันไม่มีมันไม่มีข้อตายตัวก็คือบอกว่าอยู่ที่จิตและเจตนาเราว่าเออ
อืม อืม
เราเราทำมันก็มีความสุขอ่ะ
อืม เขาบอกว่าล้างส้วมวัดเนี่ยจะได้บุญมหาศาล เห็นว่ามี มีสาว ๆ มีใครต่อใครที่เขาเป็นพนักงานนะ ทำงานดีเลย แต่ว่ามาขออาสาล้างส้วมวัด มัน มันจริงไหมครับว่า
มันเป็นมันเป็นการปลดกรรมชนิดหนึ่ง
อ๋อ
อ่าคนที่ดวงตกดวงซวยดวงไม่ดี
ครับ
ทุกอย่าง
อืม
ให้ล้างห้องน้ำวัด
อ๋อ
จะดี คือคือคือเหมือนการชำระจิตใจชำระสิ่งอัปมงคลชำระสิ่งอะไรที่ไม่ดี
อ๋อ อืม
และชำระทิฏฐิชำระมานะชำระอะไรที่อยู่ในจิตในใจเราได้การล้างออกไป
โอ้ ก็เพราะการล้างส้วมเนี่ยมัน มันก็ถือว่ามันเป็นงานที่มัน
มันเป็นของสกปรกและน่าเกลียด
เออๆๆ อา สกปรกและน่าเกลียดถ้าใครสามารถไปทำได้
และอยาก ไปอ่ะมันเป็นการละ
อ๋อ
การวางการวะละการวาง
อืม เออ
ใช่ไหมการวางซึ่งตำแหน่งการวางซึ่ง
อา เพราะบางคนนี่เป็น เป็นหัวหน้างาน
อ่า
นะ เป็นคนมี มีฐานะแหละ อยู่ ๆ จะมานั่งล้างส้วม อะไรแบบนี้ มันก็ดูกระไรอยู่อะนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเขามาล้างส้วมวัด เหมือนกับลดทิฐิ
ลดทิฏฐิ
เออ
ลดทิฏฐิลดมานะ
เออ
ให้เรารู้ว่าให้เราไม่ถือยศถือตัวถือตำแหน่งถือหน้าที่ถือการงาน
อ๋อ
ถือตัวถือตนเราให้วางไว้เอาตัวตนเราวางไว้
อืม วางไว้ อืม
ใช่ไหมมัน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 เป็นถามว่าการล้างพระเราสมัยก่อนก่อนจะสึกจะต้องล้างห้องน้ำก่อน
อืม
ชำระจิตใจเราให้สะอาดผ่องใสบริสุทธิ์แล้วถึงจะออกไปผมเมื่อพระสึกปุ๊บเมื่อสึกออกไปออกจากพระเสร็จต้องให้ไปล้างห้องน้ำก่อนจะกลับบ้านต้องล้างห้องน้ำเพราะครูบาอาจารย์ผมสอนมาตั้งแต่สมัยผมบวชอยู่วัดเก่าอุปัชฌาย์ผมสอน
อืม ล้างห้องน้ำ อืม
คือคือก่อนไม่ก่อนสึกก็หลังสึกจะต้องล้างห้องน้ำแล้วกลับบ้าน
อืม แล้วเขาบอกต้อง ต้องออกหลังวัดด้วยเหรอ พระอาจารย์
อ่าก็
ทำไมไม่ให้ออกหน้าวัด
ออกหน้าวัดก็ได้
ก็ได้ อ๋อ
คือการมันการแต่ละแต่ละตำราไม่เหมือนกัน
อา อ๋อ
บางตำราจะต้องมีเวลาออก
อืม
แต่ต้องออกเวลานี้เวลานี้ออกไปแล้วจะต้องหันหน้าไปทางทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้ทิศนั้น
อา อ๋อ
มันหลายระบบหลายตำรา
อ
เราก็เลยไม่รู้จะยึดอันไหนเราก็ยึดตามครูบาอาจารย์เรามาว่า
ืม
อ่าสึกเวลานี้ออกเวลานี้ออกเวลานั้นไปงั้นก็คือเอาแค่นั้น
อ๋อ เพราะว่าบางวัดเนี่ยที่ล่าสุดเนี่ย พอสึกออกไปเนี่ย วัดด้านหลังเป็น เป็นคลอง แล้วก็เป็นป่าด้วย โอ้โฮ ยากลำบากเลย ต้องลุยน้ำลุยอะไรไป นะ มันถึงขนาดนั้นเลยเหร
โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกผมก็ยังไม่เคยเจอ
อ? <laughs>
เต็มที่ผมก็ให้เห็นหลวงพ่อผมก็ให้ออกหน้าวัดเหมือนกันแหละ
อ๋อ นั้นมัน มันก็ไม่ แล้วแต่ตำราอะนะ
หลวงพ่อแค่แค่เวลา
อืม
ออกแค่เฮ้ยออกไปนะอย่าให้เกินเวลานี้นะ
อือฮึ
ออกไปออกก็ออกถึงเวลาออกแล้วก็จะกลับก็กลับมาใหม่
อืม ครับ อืม
มันจะเป็นแบบนั้น
ครับ
มันก็จะไม่มี เอ่อเหตุเพศภัยอะไร
ครับ
การการเหมือนพวกนี้มันมันตำราพวกนี้มันมันเป็นศาสตร์ลี้ลับอย่างหนึ่งการศึกเหมือนการเราไปเกิดใหม่ไงก็ว่าเกิดใหม่จะจะไปใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตเราก็จะต้องล้างห้องน้ำชำระสิ่งสกปรกที่เราอยู่ในตัวเราให้เราละซึ่งซึ่งทิฏฐิซึ่งซึ่งมานะเหมือนการบวชให้วางตัวให้วางตนไว้
อืม อืม อ๋อ
เมื่อเราบวชมาแล้วให้วางตัววางตนไว้
ครับ ครับ
ไม่มีหรอกอาวุโสมาอารับถือกันด้วยพรรษา
อืม อืม
พระเราสมัยนี้
อืม
เอ่อนับถือกันไม่ไม่ไม่ได้มาคิดด้วยพรรษา
อือฮึ
มาคิดถือว่ากูแก่กว่ากูเพิ่งมาบวชแต่กูนั่นคิดอย่างแค่นั้นเอง
อืมครับ
แต่จริงๆเขานับด้วยพรรษาพระเราพอบวชเข้ามาไม่ได้เรียน
นับด้วยพรรษา อืม
พอไม่ได้เรียนมาไม่ได้อะไรมามันก็
อืม
มีทิฏฐิมีมานะกัน
ครับ อืม
เมื่อถือทิฏฐิถือมานะก็ไม่มีความเจริญในการดำรงชีวิตออกไปก็ไม่มีหรอก
อืม
คนเราต้องวางตัววางตนวางความเฉยได้
ครับ
แต่ถ้าเราวางความเฉยได้มันทุกอย่างมันจบ
อืม พระอาจารย์ตอนเนี้ยวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ย ล่าสุดนะ มีการเปิดจองอยู่เนี่ย นอกจากพระขุนแผนพิมพ์เล็กเนี่ย ที่เขารออยู่ตอนนี้ก็คือพระสมเด็จ
สมเด็จ
ปกโพ
สมเด็จปกโพ
อะฮะ เมื่อไหร่ฮะ
เอ่อกดนำเลิกวันที่สิบกันยายนนี้
สิบกันยา
แล้วก็ไปเสกเก้าพฤศจิกายน
เก้าพฤศจิกา
ใช่
ตอนนี้เปิดจองอยู่ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เปิดจองอยู่เรื่อยๆ
อ๋อ
เปิดจองอยู่เรื่อยๆแต่ก็มีคนมาถามหลายคลิปหลายตอนหลายอะไรเราก็อธิบายไม่ตกเราก็อธิบายไปหลายคลิปเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ว่าการใช้มันเป็นยังไง
ครับ
การมวลสารเป็นไงมวลสารตอนนี้รวบรวมใกล้จะครบแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้ มวลสารที่จริงมันครบแล้ว
เห็นว่าจะกดพิมพ์นำฤกษ์
วันที่สิบ
วันที่สิบ
วันที่สิบก็เวลาเก้าโมงสิบโมงโดยประมาณ
นะ ครับ
ดูอยู่ที่ว่ารถติดไม่ติดในการเข้าไปกดพิมพ์ที่โรงงาน
อ๋อ
ไม่เกินเที่ยง
กดพิมพ์นำฤกษ์
นำเลิก
นะ พระสมเด็จ
ใช่เมื่อ
เนื้อนี่ เนื้อนี่ได้ทำออกมาทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับเนื้อนี่ก็จะเป็นเนื้อไม้ล้วนๆบางคนมาบางคนก็ถามว่าอาจารย์ทำไมเนื้ออ่าพระไม่คมชัดพระไม่เนียนพระไม่นู่นพระไม่เหมือนขุนแผนเลย
อ่าฮะฮะ
ก็บอกว่าพระเป็นเนื้อไม้
อืม
เพราะว่าผมเน้นพระเป็นพระเนื้อไม้
อือฮึ
เป็นเนื้อไม้เพื่อเอาอิทธิคุณอิทธิคุณของไม้
อืม อืม ครับ
เอามาใช้ในการหนุนคน
อืม
หนุนบ้านหนุนร้าน
ครับ ครับ อืม
พระจึงมีหน้าที่พระจึงออกมาจะเหมือนพระกับชานหมาก
อืม
จะ
เรา เรามีกี่เนื้อนะเนี่ย
อ่าก็จะมีด้วยกันสามเนื้อ
อืม
แล้วก็จะมีเนื้อรวม
อืม
เนื้อรวมแล้วก็เนื้อนำเลิก
ครับ ครับ
ก็จะประมาณห้าเนื้อหกเนื้อโดยประมาณ
อืม โดยประมาณ
โดยประมาณ
ครับ ก็ อ่า ขนาดก็เท่ากับพระสมเด็จทั่วไป
อ่าครับสมเด็จทั่วไปแบบจริงออกมาสวย
อะฮะ
แบบจริงออกมาสวยมาก
อะฮะ
อ่าแล้วแล้วของหายากมาก
อืม ครับ
ของหายากมากแต่ละอย่างยากที่สุดคือใบโพ
อืม ครับ
ใบโพที่ร่วงลงมาจากต้นแล้วไปคอยเอาไปคอยรับ
อืม ครับ อืม
ไปคอยรับ
ครับ
เพื่อไม่ให้ตกลงกับพื้น
ใครไปรับอะครับพระอาจารย์
ผมก็ต้องให้พระไปนอนคอย
อ้าว เหรอ เอางั้นเหรอ
เพราะเพราะหน้านี้โยมต้องคิดว่าหน้านี้ไม่ใช่หน้าที่ใบโพผลิใบ
อืม อืม
หายาก
ครับ
กับจะได้ก็คือต้องไปช่วงเย็นๆจะเอาต้องไปช่วงเย็นลมมันแรง
อ๋อ อ๋อ ครับ
ก็ต้องไปยืนดู
อ๋อ อ๋อ
ถ้าหลวงปุ๊บก็ต้องวิ่งไปคอยเก็บห้ามหล่นพื้น
อืม อืม
ถามว่าทำไมเอาใบโพเราหนึ่งเราสร้างสมเด็จปกโพครูบาอาจารย์สอนไว้
ครับ
ถ้ามวลสารดี
ครับ
มีชัยไฟมีชัยไปฝ่าครึ่ง
อืม อา
แล้วสมเด็จปกโพเนี่ย
ครับ
ผมก็เอาปกใบโพ
อืม
ใบโพเป็นโพพระนะต้องโพพระนะ
ครับ
โพพระเนี่ย
เป็นยังไงโพพระครับ
โพพระใบจะใหญ่
อ๋อ
แล้วจะมีเอ่อเอ่อเขาเรียกปลายใบจะแหลมจะสวย
อ๋อ ครับ อืม
จะสวย
อืม
ก็เอามาเอามาไปคอยเอามาให้ได้เก้าใบ
ครับ อ๋อ ครับ
เอามาให้ได้เก้าใบเมื่อคอยเอามาให้ได้เก้าใบถามว่าทำไมไม่ให้หล่นลงพื้น
ครับ อืม ครับๆอืม
ถ้าหล่นลงพื้นไม่เอาใช้ไม่ได้ ต้องคอยเพราะว่าทำไมมันร่วงลงมา
ครับ
หนึ่งเคสของคนโบราณครูบาอาจารย์ถ้าหล่นลงพื้นมึงเอาไปใช้ชีวิตมึงตกต่ำ
อืม อ๋อ ครับๆ
มันลอย
อืม
มันลอยอยู่
อะฮะ
มึงเอาไปใช้มึงชีวิตมึงจะลอยอยู่ตลอด
อ๋อ
มันจะไม่ตกต่ำแล้วมึงดูใบโพครูบาอาจารย์บอกว่ามึงดูต้นโพให้เปรียบเทียบมึงดูต้นโพ
ครับ ครับ ครับ
ต้นโพเมื่อผลิใบแล้ว
อืม
ผลิใบออกเมื่อมันสละใบออกแล้วเหมือนเปรียบเทียบเหมือนชีวิตคนเรา
ครับ อืม
เมื่อมีความเมื่อมีความผิดพลาดหรือมีความเศร้าหมองในจิตในใจ
อืม ครับ
ต้นโพก็จะเหมือนกันมันจะผลิใบแค่สองสามวันแล้วอีกวันสองวันก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่
อืม ครับ
คนเรามันครูบาอาจารย์ก็จะเอาใบโพตัวเนี้ยเอามาใช้เพื่อบอกว่าใบโพตัวเนี้ยเมื่อเอามาใช้พวกนี้มันจะแตกไว
อืม
เอาเคสของใบโพเอาต้นโพมาว่าเมื่อเอามีมีเคสของใบโพตัวนี้มาใช้ชีวิตเรามันก็จะแตกไวเหมือนเหมือนใบเหมือนต้นโพ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมเหมือนเหมือนแบบว่าประมาณเหมือนเราแบบว่าตกอับ
อืม
วันสองวันสามวันเนี่ยเราก็จะเจอทางออกใหม่ที่ดี
อ๋อ อย่างนั้นฮะฮะ
ใช่มันเป็นกุศโลบายว่าวันสองวันเราก็จะเจอทางออกใหม่ที่ดีไม่มีว่าไม่มีว่าต้นโพสละใบทิ้งแล้วไม่มีการแตกออกมันพอแตกพอสละใบปุ๊บอีกวันยอดออกเขียวปึ๊ดเลย
อ่า ครับ มีคนอยากรู้ว่า พระสมเด็จเนี่ยวันเสก จะมีพิธีเหมือนกับพระขุนแผนไหมฮะ
โอ้พิธีใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเหรอฮะ
ทำใจกว่าคิดไว้แล้ว
เสกในเรือหรือเปล่า
ไม่ไม่
อ่าเที่ยวนี้ไม่ได้เสกในเรือ
ไม่
แต่ทำเตรียมพิธีไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
ให้ให้สมกับที่เป็นพระสมเด็จใช่ไหม
ใช่
โอ
สมเด็จความยิ่งใหญ่
้ อ่าฮะ
ยิ่งใหญ่แล้วเตรียมไว้หมดแล้ว
อืม
ได้ไว้หมดแล้ว
ครับ อืม
คิดมาบอกหมดแล้วทุกอย่างหมดแล้ว
อืม พระสมเด็จมีจานไหมจานอักขระไหมฮะพระอาจารย์
อ่าเดี๋ยวต้องดู
ต้องดูต้องดูก่อน
ต้องดูเนื้อ
ต้องดูเนื้อก่อน
ต้องดูเนื้อครับเพราะว่าอ่าแต่ว่าอ่านำเลิกจานให้
อ่า อ่าฮะ
นำเลิกจานให้แต่เนื้ออื่นเดี๋ยวค่อยพิจารณากันทีหลัง
โอ
เพราะหนึ่งต้องเราดูของก่อน
้ อ่าฮะฮะ
เราดูของก่อนแต่
เอาว่าในโอกาสหน้าคงได้คุยกันเรื่องของพระสมเด็จ
ใช่
ซึ่งยังมีเวลานะฮะ
ได้
ยังมีเวลาอ่าเสกวันไหนนะครับ
เสกวันที่เก้าพฤศจิกา
เก้าพฤศจิกา
แต่ว่าอ่า
เสกได้แล้วรับของเลยไหมฮะ
รับเลย
รับเลย
เก้าเก้า
นะพระสมเด็จนี่สร้างกี่องค์ฮะ
อ่า อ่าเนื้อก็ประมาณเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณไม่สามพันกว่าๆเนี่ยแหละ
สามพันก็น้อยกว่าน้อยกว่าพระขุนแผนสิครับน้อยกว่าอีกเหรอฮะโอ้โหแล้วจะเพียงพอกับความต้องการ
ขุนแผน ก็ก็ไม่รู้แหละแต่บางคนก็ยังลังเลอยู่เพราะว่าหนึ่งสมเด็จก็บอกแล้วสมเด็จผมจะทำแค่ครั้งเดียวรุ่นนี้ครั้งเดียวและเลิก
โอ้ โอ้ฮะฮะ
ปฏิญาณถามว่าทำไมถึงทำมันยาก
อืมโอ้ครับครับ
มันยากยากด้วยมวลสาร
ยาก อืม
ผมว่าถ้าใครย้ายผมทำโยมจะต้องมานอนนอนคอยใต้ต้นโพให้ผม
โอ้
และและและคอยรับใบโพให้ผมเก้าใบผมเดี๋ยวผมก็กลับมาทำให้ผมได้ให้กลับมาทำได้
<laughs> เออ โอ
แล้วก็มวลสารมวลสารอย่างอื่นเนี่ย
้ อืม
เอ่อมีแต่ว่าน่าน่าจะเอาไว้คุยพรุ่งนี้ตอนเย็นอีกหนึ่งเทป
มี อ่ะนะฮะนั้นวันนี้หมดเวลาแล้วฮะนะเอาเป็นว่าวันนี้ขอพรแฟนรายการหน่อยครับพระอาจารย์นะ
อ่าได้ อ้าวสาธุวันนี้นะขออนุโมทนากับคณะญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมบุญในการบูชาพระขุนแผนพิมพ์เล็กของวัดทางเรือที่จะได้ร่วมนำจตุปัจจัยทั้งหลายมาบูรณะเสนาสนะในวัดทางเรือนี้ก็ขอพร ก็คือขอ พรให้ญาติโยมทุกท่านมีอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณธนาสารสมบัติให้เพิ่มพูนด้วยเงินทองลาภยศสรรเสริญสักการะเงินทองทั้งหลายให้มีกินไม่รู้สิ้นให้มีเงินทองมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้ามาเป็นที่พึ่งที่ระลึกขอพรที่อาตมาภาพได้อธิษฐานแล้วได้สำเร็จแล้วจงบังเกิดมีแก่ผู้ที่ได้รับฟังรับชมในอนาคตและปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
สาธุครับ
สาธุครับ